การณ์จากวันนี้ไปนี่มันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็คิดว่าหากว่าถ้า ไม่มีการเจรจาหรือ ไม่ ลดทิฐิ แล้วก็ไม่หันหน้าเข้าหากันคิดว่าความรุนแรงจะเกิดขึ้นอันใกล้นี้ก็จะมีมาก เพราะว่ากลุ่มต่างๆตอนนี้ก็ออกมาเคลื่อนไหวมามากแล้ว ก็อยากจะให้ทั้งสองกลุ่มไม่ว่าจะเป็นนปก.เองพันธมิตรเองหรือไม่ก็รัฐบาลเอง ก็หันหน้าเข้าหากันเพื่อหาข้อสรุปร่วมกันในการพัฒนาประเทศ ให้คงอยู่ต่อไป
แสดงว่า มันจะรุนแรงกว่าเดิม
ถ้าหากว่าไม่มีการลดทิฐิหรือไม่มีการเจรจา
การ
ไม่แน่ต่อไปในภายภาคหน้าอันใกล้นี้อาจจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัว
คิดว่ามันอาจจะแบบจะมี คิดว่าคือเช่นถ้าถึงบางช่วงเช่นอาจจะเช่นช่วงงานพระราชพิธีสำคัญสำคัญนี่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะ เบาลงได้ไหมหรือจะสงบลงได้ไหม
คือเนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายทั้งสามฝ่ายก็เป็นคนไทยด้วยกัน ในการเป็นคนไทยต้องมีจิตสำนึกอยู่แล้วว่า เราต้องมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ชาติศาสนาร่วมกัน ก็ในช่วงนี้ก็ อาจจะ ลดความรุนแรง เพราะเห็นว่า เราก็เทิดทูนเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ก็คนไทยด้วยกันพูดจาภาษาด้วยกันน่าจะคุยกันรู้เรื่อง ครับผม
คือหลังจากที่งาน พระราชพิธีผ่านไปแล้วหลังจากที่สองฝ่ายอาจจะ หยุดทะเลาะกัน แต่พอหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมคิดว่าจะฝากอะไร กับ คนสองฝ่ายนี้
ก็ผมไม่มั่นใจว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่าหลังจาก งานเสร็จงานพระราชพิธีเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยอาจจะ ลดความรุนแรงขึ้นก็ได้ อาจจะลดความรุนแรงลงก็ได้เพราะเห็นว่าได้มีการเจรจากัน ทั้งสามฝ่ายเนี่ย มีความเห็นร่วมกันแล้วก็หาข้อสรุปร่วมกัน ก็คิดว่าทางออกของประเทศไทยน่าจะมี ครับผม